สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีว่าป้าลุง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน สบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องกันกับแม่คือเก่าพี่น้อง <laughs> ในช่องสาวหล้า บ้านนา คลิปนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องเข้าป่าพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าเลื่อนโทรศัพท์ไปทางใดก็มีแต่เห็ดนะพี่น้อง เฮาก็สิพาน้องกันมาเข้าป่า มื้อนี้วันที่ 15 เมษาพี่น้อง วันสงกรานต์ แต่เฮายังบ่ทันได้ไปเลาะทางใด บ่ทันให้น้องกันไปหลิ้นทางใด พาน้องกันมาหาเห็ดพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็เห็นเห็ดแล้วพี่น้อง เฮาก็เข้าป่า เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอันตับควายพี่น้อง หรือทางท้องถิ่นอื่นเพิ่นจะเอิ้นเห็ดเผิ้งตับเต่า เอาลูกเอา มีดเฮาก็บ่ได้ถือนะพี่น้อง
มีแต่น้อง
แม่ได้มาแล้วสองดอก พี่น้อง เฮาย่างไกลมาในกอไผ่นะฮะ สองกอ เฮาก็สับเอาได้มาอีกสองสามตู้ เห็นอีกแล้วบ่ลูก อันเห็ดก็พี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆ ก็มี ดอกใหญ่ก็มี แต่น้องกันเห็นแต่ดอกน้อย หม่องแม่เห็นแต่ดอกใหญ่ อู้ ดอกของมัน ดอกนี้งามแฮงพี่น้องเอ้ย
มีแต่ดอกงาม
ๆ มีดเฮาก็บ่ได้ถือพี่น้อง ทีแรกว่าสิมาส่องเบิ่ง คันมันบ่มีเห็ดแล้วเฮาสิไปหาหน่อไม้ ก็เลยถือแต่เสียม ลืมถือมีด ไปรอลุ้นรอชมนำกันนะพี่น้อง ว่าสิได้หน่อยได้หลายปานใด มื้อนี้สิได้เห็ดหยังแหน่ แต่ว่าเฮาเลื่อนคลิปไปน่ะ ไปเบิ่งคลิปของอันคนอื่น เฮาเห็นนั่นเพิ่นได้นะ ทั้งเห็ดเผิ้ง เห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดนั่นแหละ เห็ดอีหยังหลายอย่างเนาะพี่น้อง รอลุ้นรอชมนำกันเด้อพี่น้อง น้องกันเห็นอีกแล้วพี่น้อง แต่เก่านะเห็ดอันเผิ้ง เห็ดเผิ้งตับควายหรือว่าเห็ดเผิ้งตับเต่าเนาะ อันท้องถิ่น
นี่อะ
แต่ละท้องถิ่นก็สิเอิ้นบ่คือกันนะพี่น้อง
มีแต่ดอกน้อยๆ ของเฮา
น้องกันเห็นมีแต่ดอกพอดีแกงพี่น้องเอ้ย อันแต่เก่าน่ะเป็นกระต่าพุ้น แถวหมู่นี้นะ อยู่เฮาเอานะ เดี๋ยวเราชมแล้วกันพี่น้องว่ามันสิมีออกหลายหรือบ่ เพราะว่าดินก็แห้งแล้วเนาะ บรรยากาศก็แห้งแล้งพี่น้องเอ้ย แต่สิได้ส่ำใดแหละ อันเห็ดออกยามแดดๆ พี่น้องเอ้ย 15 เมษามื้อนี้ วันสงกรานต์ หาเข้าป่าหาเห็ดซะก่อนนะพี่น้อง จึงไปเล่นน้ำ แต่เก่าเฮาหาแค่แคมอันนี้นะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นะคะ ค่ะพี่น้อง ตัวนี้เห็ดหยัง มันเฒ่า
ฮะ
บ่ หมุนขึ้นมาก็จนถือบ่ได้ ดินแข็งหลาย เป็นหยุ่มอยู่นี่นี่ มันน่ะคาขี้ดิน เพื่อเอาออกมาได้จนหมด ดอก
มันต้นขายาวแท้
เอาบ่ได้อีกอะ
ขาเลิก
เห็ดดินก็ขุดเอา บิดออกตีนมันน่ะ
เป็นเสื้อคือเก่าดอกคู่กัน
ดอกน้อยสองดอก มาใส่ ถืกเสียมเขี่ยหมุนเบิดเลย มีแต่ดอกงามๆ เลยในนี้พี่น้อง แต่เราเอาเสียมเขี่ยไป เราบ่เห็นนะ ในนี้มีเห็ดก่อพี่น้อง เห็ดก่อหรือว่าเห็ดแดง ยังดอกน้อยๆ มีบงมากินนำพี่น้อง บงคือ เอ้า มันกัดตีนขาดเลยเนาะ สองดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดนั่นแหละพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆ พี่น้อง ขาสวยซะเหลือเกิน
น่าจะเกิดมีซ้ำ
เห็ดถ่านก็มีพี่น้อง
เห็ดถ่าน มันทันปะ
หาเบิ่งนี่แม่น เห็ดถ่าน
เห็ดขาว
เห็ดถ่านนะพี่น้อง มีแต่ดอกบานๆ แนมเห็นแต่ไกลๆ นึกว่าเห็ดกินพี่น้อง แต่ที่จริงมันก็กินได้อยู่ แต่เฮาบ่กินมันเนาะ เห็ดละโงกขี้กระเดือน บ่เอาพี่น้อง เห็ดก็เหี่ยวแห้งเบิดแล้วบ่
อืมบุกแข็ง
ยังแข็งอยู่บ่เด้นี่ดอกนี่ลูก
เออ
งามๆอยู่
โอ้บ่กินจุ
นี่สี่ดอกพี่น้อง
นี่ตัวบ่กินหยัง
ตัวนี้มันพังกี่ดิ
จับมาเลยอัน
โอ้น้องกันขุดตลอดพี่น้อง
เด่น
เห็ดขาพี่น้อง สองดอกพี่น้อง แนมเห็นแต่ไกลเลยดอก ยังแข็งๆอยู่
เห็ดหลังเห็ดหยัง เห็ดดิน
เขี่ยมึงดู
งู
เห็ดละโงก
ขี้กระเดือน
ละโงกขี้กระเดือนพี่น้อง
บ่ได้ได้
กินได้ ผู้เขาอยากกินเขาก็กิน แต่เฮาบ่กิน เฮาก็บ่เอา
เขากินอะไรมันวะ
ก็เอาไปแกงคือกับเห็ดละโงกนี่
ข้างนอก
เห็ดอีหยังแบบนี้ฮะ
เห็ดเผิ้ง
<laughs> รูปร่างมันบ่ได้คือเห็ดเผิ้งจักดี แต่มันคือเห็ดกระตุ้น อันนี้ก็เอิ้นเห็ดกระตุ้นแบบ มันพอจุ่มนี่แฮงใหญ่พี่น้อง เห็ด เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง บ่น่าเชื่อเนาะพี่น้อง เห็ดฤดูแล้ง
อันนี้เดี๋ยวเจ้า
สิหลายปานนี้
หลายเลย
เป็นหยุ่มเป็นหยุ่ม
นี่ของเฮาล่ะ ก็เฮ็ดเดียว เฮ็ดอันนี้บ่ ดอกเป็นนั่น
ดอกมาเก็บอันนี้
มันเด่นจะก็บ่เอา เหลือแต่ตีนของเจ้าเฒ่าเลย
งามแฮงพี่น้องตัวนี้ ขาวๆ อวบๆ สวยมาก
มันงามๆ
ป๊าด ของน้องกันงามเลยพี่น้อง ขาวเพอเวอร์
เข้มอยากมุงตา
งามอีหลีพี่น้องเอ้ย สองดอก มามุมกะต่าพี่น้อง เก็บเอา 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 ป๊าด พี่น้อง เดี๋ยวยังสิไปต่ออีก แต่สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบส่ำนี้เนาะพี่น้อง เห็ดเฮาเต็มกะต่าเลย
สิเมือบ่
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย